คู่มือชีวิต หมวดที่หก การดูแลครอบครัว จากหนังสือความสุขของครอบครัว คือสันติสุขของสังคม สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ ปอ.ปยุตโต จัดทำโดย กวิสรา ฤทัยชวี สวิสเซอร์ และปรัชญาจำปานนท์ คุณภาพชีวิตของครอบครัวที่มีความสุข อยากเรียนถามท่านในลักษณะของคุณภาพชีวิตว่า ในฐานะของชาวพุทธ คุณภาพชีวิตของครอบครัวที่มีความสุข ควรเป็นลักษณะใด คุณภาพชีวิตดูได้สามระดับ เริ่มด้วยระดับที่หนึ่ง ซึ่งแยกเป็นหลายด้าน ด้านแรกคือสุขภาพร่างกายไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียน มีกำลังแข็งแรงอายุยืน ด้านที่สอง มีอาชีพสุจริต ด้านวัตถุ มีทรัพย์สินเงินทอง ไม่เดือดร้อน มีกินมีใช้ อย่างน้อยพึ่งตัวเองได้ในด้านเศรษฐกิจ ด้านที่สาม มีสถานะในสังคมเป็นที่ยอมรับนับถือ มียศ มีตำแหน่ง มีบริวาร มีผู้คนยกย่อง และถ้ามีเกียรติคุณเป็นที่นิยมนับถือก็ยิ่งดี ด้านที่สี่ก็คือ มีครอบครัวอบอุ่นผาสุก มีความสัมพันธ์ในครอบครัวเป็นสุข พี่น้องรักกันดี ดูแลเอาใจใส่ทำวงตระกูลให้เป็นที่นับถือ ทั้งสี่ด้านนี้รวมกันเป็นระดับที่หนึ่ง เรียกว่าทิฏฐธรรมิกัตถะ หรือประโยชน์ปัจจุบัน เป็นจุดหมายขั้นตาเห็น ต้องดูเป็นพื้นฐานก่อน คุณภาพชีวิตด้านแรกที่เป็นด้านวัตถุ หรือรูปธรรมนี้ ก็อย่างที่บอกแล้วว่า ท่านถือว่าสำคัญ ในฐานะเป็นปัจจัยเกื้อหนุน ให้เราอาศัยมันเป็นฐาน ที่จะก้าวขึ้นสู่การพัฒนาและความดีงาม หรือการสร้างสรรค์ที่สูงขึ้นไป ดังนั้นท่านจึงเอาใจใส่มากทีเดียว เพียงแต่ต้องระวังว่าไม่ให้เอาเป็นจุดหมายที่จะไปหลงติดวนเวียนจมอยู่ แต่ถ้าปฏิบัติให้ถูกก็เป็นการเตรียมฐานชีวิตให้พร้อม เพราะฉะนั้นในเรื่องคุณภาพชีวิตจึงมีหลักสำคัญพิจารณาแยกแยะละเอียดลงไปอีก เช่นหลักสัปปายะเจ็ดประการ สัปปายะก็คือคำบาลีที่เราเอามาแปลว่าสบายนั่นเอง แต่ความหมายในภาษาไทยของเราเพี้ยนไปหน่อย สบายของเรามักเข้าใจกันว่าหมายถึงไม่ติดขัด ไม่มีอะไรบีบคั้นกดดันหรืออึดอัด แล้วก็หยุดแค่นั้น คล้ายกับว่าพร้อมจะลงนอนหรือพักผ่อนได้ คือมองที่การไม่ต้องทำ แต่สบายหรือสัปปายะของเดิม หมายถึงสภาพที่เอื้อเกื้อหนุน เหมาะช่วยให้เป็นอยู่ ทำกิจกรรม หรือดำเนินกิจการต่างๆอย่างได้ผลดี หรือเอื้อต่อการที่จะปฏิบัติให้สำเร็จผล คือมุ่งเพื่อการกระทำ เช่นจะไปฝึกสมาธิ ท่านก็ให้มีสัปปายะจึงจะได้ผลดี สัปปายะคือสภาพเอื้อ เรียกง่ายๆว่า ภาวะสบาย นี่เป็นคุณภาพชีวิตขั้นต้นมีเจ็ดอย่าง คือหนึ่ง อุตุสัปปายะ อุตุสบาย คือสภาพแวดล้อม ดินน้ำอากาศที่เกื้อกูลต่อชีวิต ธรรมชาติรื่นรม ความร้อนความหนาว บรรยากาศทั่วไปที่ดีที่เหมาะที่เอื้อ สอง อาหารสัปปายะ หรือโภชนะสัปปายะ คืออาหารสบายหรือโภชนะสบาย มีอาหารเพียงพอไม่ขาดแคลน เป็นอาหารที่มีคุณภาพถูกกับร่างกาย เกื้อกูลต่อสุขภาพ มีรสชาติประกอบพอเหมาะพอควร สาม อาวาสสัปปายะ อาวาสสัปปายะ หรือเสนาสนะสัปปายะ คืออาวาสสบาย หรือเสนาสนะสบาย คือที่อยู่อาศัยที่นั่งที่นอน มั่นคงปลอดภัย อยู่อาศัยใช้ทำกิจที่ประสงค์ได้ดี เป็นที่ผาสุก สี่ ปุคละสัปปายะ คือบุคคลสบาย คือมีบุคคลที่ถูกกัน เหมาะกัน ไม่มีคนที่เป็นภัยอันตราย หรือก่อความเดือดร้อนวุ่นวาย ถ้าให้ดีก็ให้มีคนที่มีคุณธรรม มีปัญญาจิตใจดี มีไมตรีมีความรู้ ที่จะเกื้อหนุนให้เกิดการพัฒนาชีวิต พัฒนาจิตใจ และพัฒนาปัญญาให้ดียิ่งขึ้น อย่างน้อยได้คนที่เหมาะใจ ห้า อิริยาปถสัปปายะ อิริยาบถสบาย คือการบริหารอิริยาบถ การเคลื่อนไหวของร่างกาย การได้นั่งนอนยืนเดินอย่างสมดุลและเพียงพอ บริหารร่างกายได้คล่องไม่ติดขัด หก โคจรสัปปายะ โคจรสบาย คือมีแหล่งอาหาร แหล่งปัจจัยสี่ สิ่งจำเป็นในการใช้สอยเป็นอยู่ หาไม่ยาก เช่นมีหมู่บ้าน ร้านตลาด หรือชุมชนที่ไม่ไกล ไม่ใกล้เกินไป เจ็ด ธรรมสวนะสปายะ หรือภาษาสปายะ สวนะสบาย คือมีโอกาสได้ยินได้ฟังถ้อยคำเนื้อความและเรื่องราวที่ให้เกิดปัญญาความรู้ความเข้าใจในหลักความจริง ความดีงามที่เป็นธรรมะเป็นวิทยา ตลอดจนการพูดคุยถกเถียงสนทนาแลกเปลี่ยนความรู้ความคิด พูดตามยุคสมัยว่า มีโอกาสเข้าถึงข่าวสารข้อมูลที่สร้างสรรค์ ผดุงจิตใจจรรโลงปัญญา เอื้อต่อการศึกษา เกื้อหนุนการพัฒนาคุณภาพชีวิต ปุจฉาแทรก ได้เจ็ดข้อแค่นี้ก็สบายแล้ว ถ้าเจ็ดข้อสบายทั้งนั้น สบายสมชื่อทุกข้อ ครบเจ็ดข้อแล้วยังอยู่แค่ระดับที่หนึ่งเท่านั้นหรือ วิสัชนา ทั้งหมดที่พูดมาเนี่ย ยังเน้นด้านวัตถุหรือรูปธรรม คุณภาพชีวิตจะจริงแท้และยั่งยืน ต้องลึกเข้าไปในจิตใจ หรือสูงขึ้นไปในทางนามธรรมด้วย ต่อจากนี้ก็ให้ดูระดับที่สองที่เรียกว่า สัมปรายิกัตถะ หรือประโยชน์เบื้องหน้า เป็นจุดหมายขั้นเลยตาเห็น หรือประโยชน์ที่ลึกเข้าไป เป็นเรื่องที่เลยจากที่ดูในระดับตาเห็นทั่วๆไปแล้ว ที่จริงแค่สี่ข้อแรกที่กล่าวมาก็ดูได้เยอะแล้ว แล้วเรื่องสัปปายะเจ็ดบางอย่างก็ล้ำเข้ามาในระดับที่สองนี้บ้าง แต่ตอนนี้เน้นด้านนามธรรมให้ชัดขึ้น ในขั้นนี้ก็ดูว่าพ่อแม่ผู้นำในครอบครัวเป็นหลักใจให้ความอบอุ่นซาบซึ้งสุขใจ อยู่กันในครอบครัวยังมีความภาคภูมิใจและมั่นใจ ที่ได้ดำเนินชีวิตโดยสุจริตไม่ผิดกฎหมาย ซึ่งก็เป็นคุณภาพชีวิตอย่างหนึ่ง เป็นการทำให้จิตใจสงบ มีความรู้สึกมั่นคง ยิ่งกว่านั้นยังได้เสียสละบำเพ็ญประโยชน์ได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ซึ่งเป็นกุศลที่ทำให้คุณภาพชีวิตดีอย่างยิ่ง เพราะรู้สึกว่าชีวิตมีคุณค่ามีความหมาย ทำให้เกิดปีติอิ่มใจ มีความสุขที่ลึกซึ้ง ยั่งยืน และจะย้อนไปโยงกับข้อแรก เช่นทำให้เป็นที่นิยมนับถือ มีความภูมิใจในครอบครัวของตนว่า พ่อแม่ของเราได้ทำประโยชน์ ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ทำความดีสร้างสรรค์สังคมเป็นต้น รวมทั้งมีศรัทธาเชื่อมั่นในการกระทำความดี เชื่อมั่นในพระรัตนตรัย มีหลักยึดเหนี่ยวจิตใจ จิตใจไม่ว้าเหว เป็นคุณภาพชีวิตในระดับจิตใจ แล้วก็มีปัญญาแก้ปัญหานำชีวิตได้ มีความรู้ความเข้าใจ ทันต่อข่าวสารเหตุการณ์ความเป็นไปในโลก แล้วรู้เท่าทันข่าวสารข้อมูล นี่ก็เป็นคุณภาพชีวิตในระดับปัญญาซึ่งสำคัญมาก สูงกว่านั้นก็ถึงระดับสามที่เรียกว่าปรมัตถะ แปลว่าประโยชน์อย่างยิ่ง เป็นจุดหมายสูงสุด เป็นขั้นที่มีจิตใจเป็นอิสระ สองระดับแรกยังเป็นคุณภาพชีวิตในขั้นของการอยู่ร่วมสังคมในฐานะเป็นบุคคล แต่ในที่สุดความเป็นบุคคลในสังคมนั้น ก็ต้องโยงไปหาด้านชีวิตที่เป็นของธรรมชาติ หมายความว่าที่แท้นั้นทุกชีวิตอยู่ภายใต้กฎธรรมชาติ และกฎธรรมชาตินี้ไม่เข้าใครออกใคร ไม่ว่าจะเป็นคนดีหรือคนชั่ว ก็ต้องอยู่ภายใต้กฎธรรมชาติ มีการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป มีการพลัดพราก พบความผันผวนปรวนแปรเป็นไปต่างๆ ตามเหตุปัจจัยหลากหลายที่เกี่ยวข้อง ตอนนี้ไม่ว่าคนดีหรือคนชั่ว ถ้าจิตใจยังไม่อิสระ พอเจอกับความผันผวนปรวนแปร ซึ่งเป็นโลกธรรม ได้ลาภเสื่อมลาภ ได้ยศเสื่อมยศ นินทาสรรเสริญสุขทุกข์ สิ่งแวดล้อมธรรมชาติสังคมเหตุการณ์บ้านเมือง ชีวิตเปลี่ยนไป พอเจอเข้าก็โศกเศร้าทุกข์ใจ ตอนนี้แหละที่คนจะต้องเข้าถึงธรรมชาติ ถ้ารู้ความจริงแจ่มแจ้ง ปัญญาชัดเจนถึงสัจธรรมแล้ว จิตใจก็จะเป็นอิสระไม่หวั่นไหวมั่นคงสมบูรณ์ จึงเป็นคุณภาพชีวิตสูงสุด ที่เรียกว่าเป็นมงคลข้อ สามสิบแปด ตามพุทธพจน์ที่ว่า จิตตังอโศกังวิรชังเขมัง ผู้ใดถูกโลกธรรมทั้งหลายกระทบกระทั่งแล้ว จิตใจไม่หวั่นไหวมีความมั่นคง ไม่เศร้าโศกแห้งเฉา ไม่เศร้าหมองขุ่นมัว เป็นจิตใจที่สะอาดผ่องใส เกษมปลอดโปร่งเบิกบาน อันนี้จัดว่าเป็นมงคลสูงสุด เป็นคุณภาพชีวิตชั้นยอด พ่อแม่ที่ถึงขั้นนี้ก็จะเป็นหลักของครอบครัวและของเพื่อนมนุษย์ทั่วไปได้อย่างดี คุณภาพชีวิตก็ดูได้หลายระดับตามหลักอัตถะคือประโยชน์ที่เป็นจุดหมายสามขั้นอย่างนี้เมื่อคนพัฒนาความสุขก็เป็นอิสระจากวัตถุมากขึ้น ปุจฉา ครอบครัวมีความสุขหรือความผาสุกมีลักษณะอย่างไร วิสัชนา ถ้ามองอย่างกว้างก็ดูตามลักษณะของคุณภาพชีวิตในเรื่องสัปปายะเจ็ดและอัฏฐะสามดังได้กล่าวมาแล้ว แต่ถ้ามองในแง่ตัวคน ก็ควรพิจารณาในด้านความสัมพันธ์กับวัตถุด้วยว่า วัตถุที่มีอยู่สามารถให้ความสุขกับเขาได้ไหม เขามีการพัฒนามีความสุขงอมทางปัญญาแค่ไหน จิตใจเป็นอิสระจากวัตถุมากน้อยเพียงใด ถ้าความสุขของเขาไม่ค่อยขึ้นต่อวัตถุแล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องมีวัตถุมาก ชีวิตจะพึ่งพาวัตถุน้อยลงและมีความสุขได้ง่ายขึ้น แต่ถ้าจิตใจพัฒนาไม่พอ เขาก็ต้องการวัตถุมากจึงจะมีความสุขได้ เพราะฉะนั้นเราต้องดูความสุขงอมแก่กล้าของอินทรีย์ โดยเฉพาะด้านปัญญา ถ้าเขายังพัฒนาทางจิตใจและทางปัญญาน้อย เขาก็จะพึ่งพาวัตถุมาก แต่ถ้าเขาพัฒนาสูงขึ้นไป ความสุขของเขาก็แบ่งหรือย้ายไปที่อื่น เช่นสุขจากความรักใคร่ไมตรีระหว่างมนุษย์ ศรัทธาในศาสนาหรืออุดมคติบางอย่าง กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์หรืองานที่ทำให้รู้สึกว่าชีวิตมีคุณค่า ความสุขกับธรรมชาติ ความสุขจากวิเวก การศึกษาหาความรู้ การแสวงธรรม แสวงปัญญา ความปลอดโปร่งเป็นอิสระเป็นต้น ที่ขึ้นต่อวัตถุน้อยลงน้อยลง ปุจฉา ในหลักการแล้ว เราควรฝึกการพึ่งพาวัตถุให้น้อยได้อย่างไรบ้าง วิสัชนา เราควรฝึกตนเองให้เป็นอิสระเหนือวัตถุ มีชีวิตที่ดีเป็นสุขได้ด้วยตนเอง โดยพึ่งพาวัตถุน้อยที่สุด หรือค่อยๆน้อยลงไป จึงมีหลักปฏิบัติที่เรียกว่าศีลแปดเป็นตัวอย่างของการฝึก อย่างน้อยไม่ให้ลุ่มหลงวัตถุ ไม่ให้เอาความสุขและชีวิตของเราไปฝากไว้กับวัตถุอย่างเดียว จนกลายเป็นทาสของมัน หรือสูญเสียอิสรภาพไป จะเห็นว่าศีลแปดเป็นการเพิ่มจากศีลห้าในข้อที่เกี่ยวกับตนเองเท่านั้น ในขณะที่ศีลห้าเป็นเรื่องของการอยู่ร่วมกัน ไม่เบียดเบียนกัน ไม่ทำร้ายกัน ไม่ฆ่าฟันกัน ไม่ละเมิดกรรมสิทธิ์กัน ศีลแปดเป็นเรื่องของตัวเองทั้งนั้น ไม่ต้องดูการละเล่น ไม่ต้องประดับตกแต่ง ไม่ต้องใช้ที่นอนที่สบายเกินไป และกินง่ายอยู่ง่าย กินมื้อเดียวก็สามารถอยู่ได้ คล้ายๆกับว่าเอาแค่ที่ตรงและพอกับความต้องการของชีวิตจริงๆ ไม่เอาตามความชอบใจของฉัน แต่ดูตามความเป็นจริงว่าชีวิตต้องการแค่ไหน ถ้าอาหารมื้อเดียวพอเราก็บอกว่าพอ ฉันไม่เอาความสุขไปฝากหรือไปขึ้นกับอาหารอร่อย แต่จะเอาเวลาไปพัฒนาทางด้านจิตใจและปัญญา เช่นใช้เวลาไปในการค้นคว้าตำรับตำราอ่านหนังสือ หรือไปฟังธรรม ไปปาฐกถาอภิปรายทำความดี บำเพ็ญประโยชน์ ที่ท่านเรียกว่า อนวัชกรรม รวมแล้วศีลแปดเกิดขึ้นมาเพื่อพัฒนาคนต่อขึ้นไปจากระดับศีลห้า ศีลห้ามีเพื่อให้มนุษย์อยู่ร่วมกันโดยไม่เบียดเบียนกัน แต่ศีลแปดช่วยส่งเสริมให้ชีวิตของแต่ละคนอยู่ดีมีสุขได้โดยขึ้นกับวัตถุน้อยลง ไม่ฝากความสุขไว้กับวัตถุ มิฉะนั้นแล้วต่อไปชีวิตจะกลายเป็นว่าความสุขต้องขึ้นอยู่กับวัตถุ เช่นไปไหนไม่มีฟูกไม่มีที่นอนดีๆก็ไปไม่ได้ เป็นการจำกัดตนเอง แล้วก็เป็นทุกข์ด้วย แต่ถ้าเป็นคนที่ไม่ขึ้นกับวัตถุมากนัก ก็จะเอาเท่าที่จำเป็น กินนอนที่ไหนก็ได้ทั้งนั้น และมีความสุขได้ ไปทำคุณงามความดีได้สะดวก จึงมีชีวิตที่เป็นอิสระมากขึ้น โล่งเบาคล่องตัว สามารถไปทำสิ่งที่ดีงามได้มากขึ้น ดังนั้นชีวิตยิ่งพัฒนาขึ้นไป ก็ยิ่งมีโอกาสให้ตนเองพัฒนาได้มากขึ้น และช่วยเหลือผู้อื่นได้มากขึ้น แล้วด้านวัตถุเมื่อได้มามากก็จะมีส่วนที่เกินจำเป็น ซึ่งนำไปช่วยเหลือผู้อื่นได้ แต่ถ้าเป็นคนที่มีชีวิตขึ้นต่อวัตถุ คิดแต่จะเสพบริโภคให้มากที่สุด มีเท่าไรก็ไม่รู้จักพอ ก็ต้องเอาให้ตัวได้มากที่สุด และต้องเอาจากคนอื่น ต้องแย่งชิงเบียดเบียนกัน คนอื่นก็เดือดร้อน ตัวเองก็ไม่รู้จักพอ มีเท่าไรก็ไม่เป็นสุข เป็นคนที่สุขได้ยาก แต่ถ้าพัฒนาตัวขึ้นไป ความสุขขึ้นต่อวัตถุน้อย มีนิดเดียว ฉันก็เป็นสุข แต่ฉันเก่ง ฉันหาได้มาก ก็นำไปช่วยเหลือเกื้อกูลเพื่อนมนุษย์ได้มาก กลายเป็นดีไป เข้าหลักว่า ตัวเองก็เป็นสุขได้ง่าย และช่วยให้คนอื่นเป็นสุขได้มาก หรือเป็นสุขง่าย กินใช้น้อย ทำประโยชน์ได้มาก เข้าถึงคุณค่าที่แท้จริงของวัตถุ ปุจฉา ในปัจจุบันมีสื่อต่างๆ เช่นทีวีวิทยุ มาช่วยกระตุ้นความต้องการทางด้านวัตถุ ก็ต้องกลับไปสู่หลักเดิมที่ว่า ควรจะดูเพื่อการศึกษา วิสัชนา ใช่แล้ว หลักของศีลบอกไว้ว่า ควรใช้ตาหูดูฟังให้เป็น ตาดูเพื่ออะไร เรามีทีวีเพื่ออะไร วัตถุประสงค์ที่แท้ก็เพื่อการสื่อสาร ให้ข้อมูล เพิ่มพูนความรู้ เพราะฉะนั้นสุขที่แท้ก็จะได้ก็คือความสุขทางปัญญา โดยมีการพักผ่อนหย่อนใจเป็นของแถม ต้องถามตัวเองว่าเราได้สื่อเช่นทีวีมาแล้ว เกิดปัญญาเพิ่มพูนขึ้นไหม มิใช่เกิดแต่ความหลงหมกมุ่นมัวเมา ถ้าเป็นอย่างนี้ก็จะกลายเป็นโทษมากกว่า แทนที่จะได้พัฒนาชีวิต ก็กลายเป็นถอยจมลงไป ต้องรู้ชัดว่าวัตถุอุปกรณ์ต่างๆนี้คุณค่าที่แท้อยู่ที่ไหน ดังนั้นการซื้อข้าวของวัตถุเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มรถยนต์ต่างๆเหล่านี้ ก็ต้องถามตนเองว่า วัตถุประสงค์ของการซื้ออยู่ที่ไหน ถ้าเราสามารถตอบได้ก็จะมีขอบเขตชัดขึ้นมาเลย แล้วเราก็จะกำหนดสเปคได้ถูกต้อง ปุจฉา ที่เรียนถามเช่นนี้ เพราะว่าบางคนไม่ต้องการตามขอบเขต แต่เพื่อบำรุงบำเรอ วิสัชนา ก็มีสเปคเหมือนกัน แต่สเปคของเขาไม่ได้กำหนดด้วยปัญญา เป็นการกำหนดด้วยตัณหา สเปคของปัญญากับสเปคของตัณหาไม่ตรงกัน สเปคตัณหาจะไม่รู้จักพอ และไม่ตรงกับความต้องการที่แท้จริงของชีวิต ตรงนี้แหละเป็นข้อผิดพลาด แล้วต่อไปก็จะนำไปสู่การเบียดเบียน ตัวเองก็ไม่ได้พัฒนา แต่ถ้าเรารู้จักคุณค่าที่แท้จริง เช่น ถ้าเรามีรถยนต์ เราควรพิจารณาว่าคุณค่าที่แท้จริงก็คือ เพื่อให้เดินทางสะดวกรวดเร็ว ช่วยให้กิจธุระสำเร็จได้ดี เพราะฉะนั้นควรเน้นที่ความมั่นคงปลอดภัยแข็งแรงทนทาน ความสวยงามเป็นรอง แม้ว่าสังคมจะมีค่านิยมอย่างนั้น เราก็ยอมรับอย่างรู้ทัน ในด้านค่านิยม เราก็ไม่ให้เสีย แต่พร้อมกันนั้น เราก็ไม่ต้องตกไปเป็นทาสของค่านิยม เราจะเน้นในคุณค่าแท้ที่เป็นพื้นฐานก่อน เอาจุดนี้ให้ได้ก่อน แล้วที่เหลือก็ยอมให้สังคมบ้าง แต่ไม่มัวเมาหมกมุ่น ไม่เป็นทาส ท่านเรียกว่า มีปัญญารู้เท่าทัน ทั้งด้านดีด้านเสีย ทำจิตใจให้เป็นอิสระได้